เอาข้าวกล่องนี้ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอ๊ะ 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 เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โชตะ เมื่อวาน ฉันอุตส่าห์รอแท้ๆ
ฮะ เอ่อ ผมชื่อทาคุยะนะครับ
ทำไมถึงมาเอาป่านนี้ รู้บ้างไหมฉันรู้สึกยังไงอะ
เออ บางทีน่าจะผิดคนนะครับ
แต่ว่า สุดท้ายก็มา ดีใจจัง คงหิวสินะ
ครับ ก็เลยมาซื้อข้าวกล่องนี่แหละ
เอาอะไรดีล่ะ แฮมเบอร์กหรือว่าคาราอาเกะดี
ไม่ครับ ว่าจะเอาข้าวแกงกะหรี่
งั้น เหรอ เอาเป็นกับข้าวที่ฉันทำคงไม่ได้สินะ
เอออืม ผมว่าจริงๆแล้วแฮมเบอร์กกับคาราเกะก็ดีเหมือนกันนะครับ
ก็โชตะชอบแฮมเบอร์กนี่นาฉันก็เลยทำมาเยอะเลย
ทำเองเหรอ นี่ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อเหรอครับ มาจากสำนักงานสินะครับ
เอาไงดี เอาแฮมเบอร์กหรือว่า คาดาอาเกะ
จังหวะนี้มันต้องพูดว่าหรือว่าจะเอา เอาเป็นคาราเกะละกันนะครับ
อุ่นไหม
เอ่อ อุ่นครับ เอ๊ะ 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 เดี๋ยวสิ เป็นอะไรไปครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นเหมือนทุกที
ฮะ
ต้องเป็นฉันทุกทีที่เป็นคน อุ่นให้
ก็ใช่นะสิครับ ก็คุณเป็นพนักงานไม่ใช่เหรอ
นานๆที ฉันเองก็ อยากให้อุ่นให้เหมือนกัน
ก็ถ้าคุณยกโทษให้เดี๋ยวผมอุ่นเองก็ได้ครับ
ขอโทษ คงเหนื่อยสินะที่ต้องทำตามฉันน่ะ
อืม
ใส่ถุงไหม
เอ่อ รบกวนด้วยครับ
ไม่เอาถุงมาเองสินะ นั่นสินะ นายคงไม่จำเป็นที่ต้องเอามา เพื่อคนอย่างฉันหรอก
อืม แต่ครั้งหน้าผมจะเอาถุงมาเองแน่นอนครับผม
จริงเหรอ ดีใจจัง งั้นโชตะ จะใส่แล้วนะ
เออ แบบว่ามันรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะครับเนี่ย หมายถึงเอาข้าวกล่องใส่ถุงสินะครับ
ทั้งที่เล็กแท้ๆจะใส่ซะแล้ว จะใส่ได้ไหมนะอ๋อ แน่นมากเลย เหมือนจะฉีกเลย
เออ เล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษนะคะ ฉันลืมถามเรื่องสำคัญไปซะได้
เออ ได้ครับ จะถามอะไรก็ถามมาได้เลยครับ
เอาส้อม หรือตะเกียบ ไหม
เออ เอาทั้งสองเลยได้ไหมครับ
ทั้งสอง ไอ้คนโลภมาก แต่ว่าถ้าเธอมีความสุขแล้วก็ ฉันก็ยินดี
ทำไมถึงเหมือนผมขออะไรที่มันน่าอายแบบนั้นล่ะครับ
แต่ว่ามัน แน่นไปหมดแล้วนะใส่เข้าไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็พังกันพอดี
ก็แค่ตะเกียบกับส้อมมันใส่ได้อยู่แล้วล่ะครับ
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ ใส่สองอันเลยนะ
เอออย่างนั้นเหรอปกติก็น่าจะมีคนขอสองอันอยู่นะ
แต่ว่า ฉันจะพยายามใส่ดูนะ
อืมเออคือขอโทษที่เป็นครั้งแรกนะครับ
กลัว นายช่วยเฝ้าดู ฉันใส่เองได้ไหม
แน่นอนครับจะคอยเฝ้าดูเฝ้ามองใส่ส้อมกับตะเกียบลงถุงจนจบเลยล่ะครับ
เอาล่ะ เข้าแล้วนะ ที่เหลือ ทำไงต่อดีล่ะ
ก็คิดเงินสิครับ
จะจ่ายเงิน แล้วกลับไปนี่เอง ทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้ง ทำเหมือนกับฉันอยากได้เงินนะ
เออแต่ถ้าผมไม่จ่ายเงินแล้วก็
นายคงจะคิดแค่นั้นแล้วมาร้านสะดวกซื้ออย่างนั้นสินะ
ก็นี่มันร้านสะดวกซื้อนี่ครับ
แต่ว่า ก็ดี เห็นฉันเป็นร้านสะดวกซื้อก็ได้ แต่ไว้มาอีกนะฉันจะ รอนาย ตลอดไป จะรออยู่ที่นี่ ตลอดไปทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉันจะรอ
โถ่ยตั้งแต่พรุ่งนี้จะมาทุกวันเลยครับ